สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับสำหรับ ทีมเก็บแต้มสำหรับมือใหม่ละกันเนาะ น่าจะพอมีนะครับสำหรับใครที่พอมีนะครับ วันนี้ครับจะมาตีดารุมะนะครับ ก็ ผมว่าเป็นด่านที่เหมาะกับมือใหม่มากๆนะครับ เพราะว่ามันจะ amp damage ของพวกตัว SRR นะครับ แล้วก็ระดับ N นะครับ โอเค ไปดูทีมกัน ก็ในทีมนี้นะครับจะเล่นเป็นทีมสายพิษนะครับ ก็คือในส่วนของ ไอตัวโชโยนะครับ น้องแมงป่องแม่งู แล้วก็ตัวไอตัวเนี้ยมันชื่ออะไรวะชิโร่ปะ นั่นแหละนะครับ แล้วก็ตัวพระจันทร์นะครับมาแจกลูกไฟ อะไรวะชิโร่มุโจนะครับ โอเค คะแนนนะครับมันจะอยู่ได้ประมาณ100ละ 100M นะครับ ทีมเนี้ย 100M เลยนะ ผมบอกครับ
無知を許すべからず。
ผมว่าเป็นด่านที่เหมาะกับมือใหม่มากๆ จริงๆ คือถ้าเกิดแบบว่ามือใหม่นะครับ แบบไม่ต้องการทีม meta แบบไม่ใช่ไม่ต้องการดิ คือมือใหม่ที่ไม่มีทีม meta ดีกว่านะครับ แล้วก็ มือใหม่ที่มี แบบ ตัวละครไม่ได้แบบเวอร์อะไรขนาดแบบอันโดเนตพีเซนเอ็นมุอะไรพวกเนี้ยที่มันเป็น meta นะครับ ผมว่าทีมเนี้ยโอเคนะ ถ้าใครพอมีลองมาจัดได้นะครับสำหรับการตีดารุมะ
無事だ。
damage มันจะมาหลังจากไอ้แมงป่องได้5 stack นะครับ
無知を許すべからず。
damage มาอย่างไวอะดูดิ40 ล้านแล้ว
君のも
50 ล้านแล้วดูดิ
無知を許すべからず。
100ล้านแล้ว
君の物語をしておくよ。さようなら。
無事だ。よくも我、無事だ。よくも我のかっこいい顔。無事だ。よくも我のかっ無事だ。
あんた、やるわね。あんた、やるわね。あんた、やるわね。
無事だ。よくも我のかっこいい顔。無事だ。よくも我、無事だ。無事だ。
無知を許すべからず。
無事だ。
โอเคนะครับ148ล้านเกือบ150ล้านนะครับ แล้ว ผมจะมีอย่างหนึ่งนะครับที่ จะบอกให้นะครับ ตัวละครที่เอามาเล่นนะครับ มันยังไม่สุดด้วยนะครับ ไอเฮโยอ่ะ4ดาวนะครับแล้วก็ ไอ เนี่ยวะ ชิโร่นะครับก็4ดาวชิโร่4ดาวได้นะครับเพราะว่าเอามาแค่แช่แข็งกับรถไอเกาะนิดหน่อยนะครับ ผมบอกเลยนะครับถ้าเกิดตัวบาคูแมนนะครับหรือตัว ไอโชโยผมเนี่ย6ดาวนะครับแล้วก็เป็นเลือดเต็มเลือดเลือดเลือดนะครับผมบอกเลยอาจจะขึ้นไปเหยียบสัก15 16เผลอๆอาจจะเหยียบ200 200M นะครับ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าผมทำไว้แค่4ดาวนะครับแล้วก็ในส่วนของไตจันนะครับเนี่ยว่า ก็เอามาแจกลูกไฟเฉยๆเนาะไม่ได้เอามาเป็นตัว damage นะครับเพราะว่ามันนั่ง buff ไฟอย่างเดียว ไม่ว่า นี่ครับ ก็จะเป็นแมวกวักนะครับ แล้วก็ speed เลือดเนาะนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นแม่งูนะครับ แม่งูก็คือตัว damage นะครับ ก็ จัดใส่3บอสนะครับ หรือใส่อะไรก็ได้นะครับ ให้มันมี crit damage ให้เยอะที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับ น้องแมงป่องนะครับ ใส่เป็น Attack Attack นะครับ แล้วก็ skill อย่างน้อยๆนะครับ skill 3ต้องเต็มนะครับ มันถึงจะมีประสิทธิภาพเนาะสำหรับทีมนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ buff นะครับ ก็จะใส่เป็น นี่ครับ buff ดาบนะครับ buff รถไฟนะครับ เพิ่ม damage พิษนะครับ แล้วก็กระจาย damage พิษนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ <laughs> 148 นะครับ ถ้าเกิดเมื่อกี้ดวงดีๆอาจจะเหยียบ 150 ล้านก็ได้นะ <laughs> ก็ลองไปจัดกันดูนะครับ เอาไว้ตีไอตัวดารุมะนะครับ สำหรับผู้เล่นมือใหม่นะที่แบบ ใครที่แบบว่าเฮ้ย ไม่ได้มีอันโดนเอสพีไม่มีอาชูล่า ไม่มีเซน ไม่มีเอ็นมุ ไม่มีไอพวกตัวที่แบบเป็น คือ meta หลักในการตีอ่ะลองมาจัดทีมนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครบาคูแมน 6 ดาวนะครับ ก็อาจจะ damage พุ่งไปกว่านี้เนาะ เพราะว่าตัวบาคูแมนผมนะครับ หรือ ตัวโชโยนะครับ มันก็แค่ 4 ดาวเองนะครับ แล้วก็ stack มันยังไม่สุดนะครับ เนี่ยเนาะ stack มันยังไม่สุดนะครับ ถ้าเกิดเป็น 6 ดาวอาจจะดีกว่านี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับทีมเนาะ ลองไปเล่นกันเก็บคะแนนดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ลูกไฟนี้เยอะนะครับ อยากจะได้กระดูกเยอะๆเนาะ เพราะว่ายิ่งเล่นคะแนนได้เยอะนะครับ ของตอบแทนก็ได้ยิ่งได้เยอะนะครับ โอเค บ๊ายบายไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม